เพราะว่า
ตอนนี้เราอยู่บ้านริมผานะครับ ช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ เราได้พบกับทะเลหมอกที่สวยงามนะครับ บ้านริมผาภูทับเบิกครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินถ่ายรูปดูวิวกันเรื่อยๆนะครับ